มาให้แฟนๆหายคิดถึง อัจฉราพร-ชัชชุอร อัปเดตชีวิต หลังไปโลดแล่นในลีกตุรกี เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 หลังจากตุรกีต้องเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ความรุนแรงขนาด 7.8 พร้อมเกิด Aftershock แบบจัดหนักตามมาอีกหลายครั้ง ทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลตุรกีออกแถลงการณ์เลื่อนกิจกรรมระดับชาติและนานาชาติทั้งหมด รวมทั้งกิจกรรมของสโมสรระหว่างประเทศ ออกไปจนกว่าจะมีประกาศให้ทราบต่อไป ล่าสุด ทีมซาริเยต้นสังกัดของเพียวอัจฉราพรคงยศ และบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีสองดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้กลับมาซ้อมเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีกำหนดว่าจะกลับมาแข่งขันวันไหน ทั้งนี้อัจฉราพรและชัชชุอรได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับต้องพัฒนี เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ และสิ่งที่ได้หลังจากออกมาจาก safe zone มาหาประสบการณ์ที่ตุรกี ด้านชัชชุอรกล่าวว่า อยู่ที่นี่ก็สบายดี ปลอดภัยดี ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ก็ขอบคุณมากๆที่ถามไถ่ขอบคุณค่ะ การมาอยู่ที่นี่ทำให้เราพัฒนาขึ้นมากค่ะ คือเราออกมาจาก safe zone ทุกวันนี้เราซ้อม เราก็ซ้อมกับคนตัวสูงตัวใหญ่ ซึ่งแบบคือมันยากในทุกลูกบอลอยู่แล้ว การฝึกซ้อมตามโปรแกรมก็ยากค่ะ เหมือนเรามี challenge ตัวเองในทุกวัน ต้องขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้พวกเรา ก็คอยดูข่าวของพวกเราตลอดเวลา แล้วเจอกันในนามทีมชาติเร็วๆนี้ค่ะ ด้านอัจฉราพรเปิดเผยว่า อยู่ที่นี่ของกินทางทีมเขามีข้าวให้กินค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นอยู่ของอาหารตุรกี มันอาจจะเป็นแบบเบื่อบ้างเอียนบ้าง ส่วนมากก็ทำอาหารไทยกินกันเอง มันง่ายค่ะ ก็มีความสุขกันดีค่ะ การมาอยู่ที่นี่ มันทำให้เราก้าวข้ามขีดความจำกัดของเรา ให้เราพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้น ในทุกๆวันในทุก skill ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเราสองคน เวลาว่างก็จะนอนค่ะ อยู่ห้องซะส่วนใหญ่ ก็มีแบบออกไปเดินข้างนอกกันบ้าง ไปเดินห้างบ้าง ส่วนออกต่างจังหวัดนี่คือน้อยมาก อีกไม่กี่เดือนเราก็จะกลับแล้ว ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานของพวกเรา และทีมชาติไทยทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ช่วยส่งกำลังใจมาให้เยอะๆ ก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์และให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ